เปิ้ล หัทยา ลูกหนุนและลูกหนังลอยอังคารส่งพ่อเลือกที่เดียวกับคุณแม่ของตั้ว ศรัณยูค่ะ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความอาลัยสำหรับพิธีพระราชทานเพลิงศพของตั้ว ศรัณยูเมื่อวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ โดยมีเพื่อนๆในวงการและญาติพี่น้องมารวมส่งตั้ว ศรัณยูณวัดนาคปรกภาษีเจริญอย่างเนืองแน่นล่าสุดเมื่อวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมาทางด้านของภรรยาเปิ้ล หัทยา และลูกสาวทั้งสองคนได้นำอัฐของตั้ว ศรัณยูไปลอยอังคารที่ทะเลอันกว้างขวางที่สัตหีบนั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นการส่งสามีและคุณพ่อของลูกๆเป็นครั้งสุดท้าย เรื่องในบรรยากาศนั้นก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าไม่ต่างกับพิธีพระราชทานเพลิงศพเลยล่ะค่ะ และสำหรับสาเหตุที่เลือกลอยอังคารที่ทะเลสัตหีบนั้น ก็เพราะว่าเป็นที่เดียวกับที่ลอยอัฐของคุณแม่ตั้ว ศรัณยูนั่นเองค่ะ